สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักจากช่องฮอมโครเชต์นะคะ มาพบกันคลิปนี้เราก็จะมาถักชายกระโปรงกัน ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวนักถักทุกท่านทุกคนนะคะ ที่อดทนรอคลิป คุณป้าก็ขอออกตัวนิดหน่อยนะคะ ก็จะสวนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีถักชายกระโปรงกันเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ นี่เราจะทำลูกสับปะรดแบบนี้นะคะ ก็จะมีการตัดได้ เราจะถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ แล้วก็ตัดได้ ให้เตรียมกรรไกรไว้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีทำค่ะ อันนี้ที่เราทำค้างไว้เนาะ พอเรามาจบแถว เราจะตัดได้เลยนะคะ ตรงนี้แล้วเราจะมาเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ตัดได้ตรงนี้เรามาเริ่มต้นตรงนี้ เริ่มต้นก็โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง ก็จะเหมือนตรงนี้นะคะ การเริ่มต้น จากนั้นเราก็จะทำลูกสับปะรดไปตามปกตินี่แหละ โซ่สาม คลิปนี้คุณป้าจะทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีแต่ตรงชายตรงนี้เนาะ เผื่อมือใหม่เขาก็อยากจะทำเป็นนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พันหนึ่งครั้ง สองหลัก โซ่สอง พันหนึ่งครั้ง อีกสองหลัก ก็จะเป็นที่เราถักลายสับปะรดปกตินั่นแหละ ทีนี้เราจะพลิกงานกลับด้านนะคะ นี่ เราจะเลื่อนห่วง มาไว้ตรงกลาง ขึ้นต้นโซ่สาม แป๊บนะคะ ตรงนี้ไม่สวย ก็สองเหมือนเดิม สองหลักเหมือนเดิม โซ่สอง ตรงนี้คุณป้าก็จะถักไวหน่อยนะคะ เพราะว่าก็จะถักลายสับปะรดเราตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเราถักพลิกกลับไปกลับมานี่เราก็ถักมาสองแถวแล้ว เดี๋ยวเราก็พลิกกลับไปอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูค่ะ ค่ะ เราก็พลิกงานกลับมาอีก ก็จะยังเป็นโซ่สามนะคะ ลูกสับปะรดเราก็เหลืออยู่หนึ่งห่วงละนี่จะได้แบบนี้ พลิกกลับอีก ถักไปด้วยกันเลยค่ะ โซ่สามนี่ลูกสับปะรดเราก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้พลิกอีกหนึ่งรอบก็ยังถักเหมือนเดิมนะคะ การเริ่มต้นเนาะ ตรงนี้เราจะโซ่หนึ่งโยงมาเลยค่ะ เป็นการปิดลูกสับปะรดตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะตัดได้เลยนะคะ ตรงนี้ตัดได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มต้น ตรงนี้ ต่อไปอีก แบบนี้นะคะ พอเราตัดได้เสร็จนี่เราก็มาเริ่มต้นตรงนี้ก็พลิกกลับไปกลับมา ก็จะถักเหมือนกันเลยค่ะ เราจะถักลูกสับปะรดทุกลูกแบบนี้เลยนะคะ จนครบ ทั้งแปดลูก แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูแถวสุดท้ายกันค่ะ ก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้นะคะ คุณป้าจะเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ อธิบายตรงนี้ที่เราถักมานะคะ จะเราจะถักเพิ่มห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องงงเนาะ ก็เท่ากับว่าเราถัก เป็นชายกระโปรงออกไปมีห้าแถว ค่ะ แล้วก็ถักให้ครบทั้งแปดลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักรอบอีกหนึ่งแถวก็เป็นอ่านว่า จบงานนะคะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูที่เราทำครบหมดทุกลูกแล้วนะคะ เขาก็จะมาบรรจบกันแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จบงาน มาบรรจบครบรอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราอยู่หน้างานเราจะรู้นะคะว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราจะมาดูแถวสุดท้าย เราจะเริ่ม ตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่เราจบงานเลย โซ่สามพันหนึ่งครั้งแบบนี้ มาคอทอ แถวนี้เราจะโซ่สามตลอดนะคะ พันหนึ่งครั้ง จะได้งานแบบนี้ เราจะคอทอนะคะ ตรงนี้ ตรงที่ช่วงลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราถักมาถึงตรงนี้เราก็จะ ดูออกนะคะว่าตรงไหน ถ้าดู โดยรวมแบบนี้ก็จะงงๆนะคะ ค่ะ ถักไปเลย เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูหนึ่งช่วงลายนะคะ มาถึงตรงนี้ คอทอโยงมาตรงนี้เลยค่ะ โซ่สามตลอดนะคะ เป็นการถักง่ายๆเนาะ นี่โยงมาตรงนี้เลย ถ้ามาถึงตรงนี้เราก็จะได้หนึ่งช่วงลาย มาดูตรงนี้ค่ะ เราจะโยงมาตรงกลางเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะโยงมาตรงมุมนี้เลย ก็จะมาอยู่ตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้ นี่ก็คือหนึ่งช่วงลายนะคะ จากนั้นก็ถักไปเหมือนเดิมค่ะ ถักลงไปเหมือนเดิม ก็สามารถย้อนมาดูตรงนี้ได้นะคะ ถักเหมือนกันเลย เป็นการถักง่ายๆเนาะ จะได้งานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูที่ทำสำเร็จ เพื่อนๆก็ย้อนกลับมาดูนะคะ ลายสับปะรดเขาก็จะเป็นอะไรที่ถักวนอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่พอเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้งานแบบนี้เขาก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ทำให้ดูเรียบร้อยเนาะ ขากระโปรงลายสับปะรดตัวนี้ จะเป็นการถักที่ ดูเผินๆดูมันจะง่ายนะคะ เป็นเขาดอกตายตัวแบบนี้เลยนะคะ มีอยู่แปดดอก ลูกสับปะรด แต่ว่าจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราจะเพิ่มโซ่นะคะ ซึ่งต่างจากลายสับปะรดลายอื่นเนาะ ค่ะ คลิปนี้คุณป้าก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า ตรงช่วง ลายสุดท้ายเนี่ยค่ะ สามารถเอาไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ทำเป็นชายผ้าม่าน ชายเสื้อได้เลยค่ะ ค่ะ คุณป้าก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไป กดติดตามช่องฮอมโครเชต์ไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ